ค่ะพบกับมินิคอนนะคะ วันที่สอง
วา
ตุลาค่ะ
ธันวา
ไอ้มันไอ้มันอ่ะ
ตลกนะมุกเนี้ย
ไอ้มัน เดี๋ยวเลือกมองเดี๋ยวเลือกมอง
โอเคเออให้ได้หนึ่ง
อ่ะ
อ่ะ
เพราะเขาไม่เห็นตานี่อยู่แล้ว
อ่ะ โอเคอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ แต่ไม่ต้องก้มมากไม่ต้องก้มมาก
เอาขึ้นประมาณนี้ได้ไหมคะ
อ่ะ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 
อ่ะอ่ะ
โอเคค่ะอ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะนี่ก็จะมาโฆษณาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็คือมินิคอนเสิร์ตนะคะ ก็จะเป็นแบ่งเป็น หก คนนะคะ มีโซ่เนสแคสซันนี่อุ้ยพี่ซันนี่ พี่บอมเบย์แล้วก็ป้าโอปอนะคะ วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้นะคะ อย่าลืมไปนะคะ ณ อาคารจัสมิน ชั้น สาม ห้อง Auditorium ถนนแจ้งวัฒนะค่ะ โอเคนะคะ อย่าลืมไปพบกับพวกเนสนะคะ ทั้ง หก คนนะคะย้ำอีกทีนึงค่ะ โซ่เนสแคทพี่ซันนี่ พี่บอมเบย์แล้วก็ป้าโอปอนะคะ
เวลาเวลา
เวลาจะเริ่ม ห้าโมงเย็นค่ะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมไปเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง หก คนด้วยนะคะ